ชาวราศีพฤษภตุลธนูสัปดาห์นี้หนึ่งวันพันเหตุการณ์ของแท้ค่ะ แต่ถ้าว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่หมอเชื่อว่าคุณเอาอยู่หมดเลยล่ะค่ะ ขอดูที่หน้าไพ่กลุ่มแรกก่อนเลยนะคะ หน้าไพ่ขึ้นเก้าไม้เท้าค่ะแม่หมอรู้สึกว่าตอนนี้เอาจริงๆนะ พลังงานเริ่มต้นของคุณเปิดสัปดาห์มาก็ burn เอาแล้วอะเหมือนคุณจะต้องแบบฮึบกับตัวเองอะในการทำงานสัปดาห์นี้เพราะคุณรู้ว่าคุณจะต้องสู้กับอะไรไงสู้กับนโยบายเก่าๆสู้กับคนหน้าเดิมๆสู้กับกองเอกสาร สู้กับข้อมูลที่บางทีนะ คุณน่ะมีพลังงานหน้าไพ่อะสองไม้เท้ายืนพื้นคือ คุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบทำให้ทุกอย่างอะมันมีในรูปแบบที่แบบมันก้าวไปข้างหน้า คุณไม่ชอบจะยึดติดกับอะไร หรือไม่ชอบทำอะไรให้มันมีจุดซ้ำซากหรือถอยหลัง แต่ทว่า environment องค์กรองค์กรนี้มันไม่ค่อยเป็นแบบนั้นค่ะเมื่อทำให้คุณรู้สึกว่าเออแทนที่เราจะไปข้างหน้าพัฒนากันเนาะแต่เราก็กระจุกวนอยู่กับอะไรเดิมๆปัญหาเดิมๆองค์กรก็ไม่เคยแก้อะไร ผู้บริหารก็มีแต่ใช้คำว่าเมินหน้าหนี เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มันเลยเป็นสัปดาห์ของการต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองค่ะ แต่ถ้าว่าพอมันขึ้น Justice อะแม่หมอมองว่าตัวคุณเองอะมีจุดเอาชนะตัวเองด้วย และก็จะมีจุดที่อะไรก็ตามที่คุณทำเนี่ย มันก็จะแคล้วคลาดหรือมันก็จะผ่านพ้นสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ เพราะมันขึ้น King of Cup แล้วแม่หมอแค่รู้สึกว่าอาจจะมีผู้บริหารบางคนนะยื่นมือเข้ามาช่วย เป็นตัวแปรในการตัดสินใจนะคะทำให้คุณรู้ว่าโอเคจะไปซ้ายไปขวาจะไปหน้าไปหลัง หรือจะเอาอยัางไงกันแน่ แสดงว่าในการประชุมเกิดผลลัพธ์ที่ดี หรือแม้กระทั่งการขออนุมัติอะไรเนี่ยแม่หมอเชื่อว่าก็น่าจะเป็นไปทางที่ดีในสัปดาห์นี้ค่ะ บางคนนะคะหน้าไพ่เหล่านี้จะหมายถึงใครที่เหนื่อยกับการกู้หรือใครที่เหนื่อยกับการรีไฟแนนซ์หรือใครที่เหนื่อยกับการต่อสู้ทางคดีความใดๆแม่หมอมองว่าสำเร็จนะคะยังไม่พอมันขึ้นหน้าไพ่ในกลุ่มของ The Fool ด้วยนะคะแสดงว่าในสัปดาห์นี้จะมีคนได้งานใหม่นะหรือมีคนได้เริ่มต้นดีลทางธุรกิจใหม่ค่ะ มันขึ้นในส่วนของ Magician นะคะคือหมายถึงว่าในสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรเอาคุณเอาคุณเอาคุณแบบเอาคุณล้มได้ คุณสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองค่ะ Queen of Cup แม่มาเอาสัปดาห์นี้ไม่มีใครก็ตามที่จะมาขวางกั้นความสำเร็จของคุณนะจะถามว่าเหนื่อยไหมหน้าไพ่เก้าไม้เท้าเหนื่อยลากเลือดแต่ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่มากมาย เหมือนสัปดาห์นี้คุณจะต้องเป็นตัวแบกเนาะแบกทีมแบกทุกอย่างเลยแต่แปลว่าผลลัพธ์สำเร็จค่ะค้าขายดีการเงินดี ได้ในสิ่งที่ต้องการยฮัลโหลยกมือมีใครทำงานด้านกฎหมายไหมสัปดาห์นี้มีเรื่องที่ดีต่อใจเกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วยนะคะ